นี่ผักสลัดนะคะ นี่เราจะเก็บผักไปกินกัน เก็บแม่ เราไปดูนะคะ ไปดูวิธีการเก็บ นี่คืองานของเรา เก็บแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้เราเลิกงานแล้ว นี่นะคะ ผักงามมาก ขาวจังเลย
สวยมาก
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
นี่นะคะ
พอแล้ว มันก็ไม่หมดหรอก
งานของเราเก็บแค่นี้แหละ มันก็
สาม
สบายๆนะคะ
สามต้นตามหนึ่ง
สามต้นหนึ่งกรัม มาดูผักใกล้ๆนะคะ เขียวสวย น่ากินไหม น่ากินไหมเอ่ย